สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม TOYOTA REVO ตอนเดียวกระบะดั้มแปลงหน้าร็อกโคกันบ้าง นะวันนี้จะมาทำอะไรเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่เราก็ทุกหินไปส่งบ้านโชเฟอร์หนุ่มนะพอดีโชเฟอร์หนุ่มเรา จะทำบ้านนะทำบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่นั่นเองเราก็ทุกไปถม บ้านโชเฟอร์หนุ่มนั่นนี่รีโวเราโอ้โหโคตรหนักกันเลยทีเดียวเชียว นี่ แบบอัดแบบแน่นๆนะนี่ยางแบนกันเลยทีเดียวเชียว ไอ้ยาละกะ แบบ ทุกเอาจริงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเนี่ย คือแบบอัดแน่นนะนี่ เศษหินกระดินกระดอนยางยุบโอ้โหร้อนซะเหลือเกินนี่รอโชเฟอร์ ซื้อก๋วยเตี๋ยวนะไปคุยในรถดีกว่า นะเดี๋ยวต้องทุกพงทุกปาล์มด้วย นะโอเค นะเดี๋ยวมาคุยในรถกับความรู้สึกในการขับขี่บรรทุกประมาณทักสามตัน กว่าๆก็แล้วกันนะหินพุก นะมีดินด้วยนะครับ ก็ความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยนี่เที่ยวที่ห้าแล้วนะ เที่ยวที่ห้าแล้วนะไปบรรทุกตั้งแต่แปดโมงกว่าๆเกือบเก้าโมงนะครับแต่อยู่ไม่ใกล้และก็ไม่ไกล <coughs> นี่ระยะทางที่วิ่งที่เราไปวิ่งงานกัน รวมนะระยะทางไปกลับไปกลับรวมเนี่ยตอนนี้ก็เก้าสิบกว่ากิโลแล้วนะครับ ก็พอได้บรรทุก <laughs> พอได้วิ่งเหมือนกันนะนี่บรรทุก <coughs> ก็ จะพูดอะไรดี เบลอเลยนะในวิ่งแบบห้าเที่ยวแล้ววันนี้ห้าเที่ยวเก้าสิบกว่าโล ไปกลับไปกลับ ก็ดีนะความรู้สึกในการขับขี่ก็ดีนะสามตันกว่าๆดี นะครับ มันไม่ค่อยหนักมากเหมือนพวกทรายเหมือนพวกดินล้วนอะไรพวกนี้นะไอ้พวกหิน ผสมดิน แบบนี้เนี่ยมันก็จะขับง่ายหน่อย นะก็ลมยางนะพูดถึงลมยางกันหน่อยลมยางที่เราเติมเนี่ยก็ แปดสิบสามข้างหลังนะแปดสิบสาม พี เอส ไอ นะครับข้างหน้าเนี่ยสี่สิบนะปกติใส่เก้าสิบนะแต่ว่าใส่แปดสิบสามพอนะ นะผมมองว่ามันเป็นลมขนาดลมที่กำลังดีหรือไม่ก็แปดสิบห้าก็กำลังดีเหมือนกัน นะ บรรทุกก็หนักนะค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียวเชียว นะก็พละกำลังของเจ้ารีโวนะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะรถรีโวเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้อัปเดตเลยนะ รีโวเราเนี่ยนี่วิ่งไปครับ ก็เจ็ดหมื่นกว่าโลแล้วนะนี่ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยห้ากิโลเมตรแล้ว นะก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีนะไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจอะไรทั้งนั้นนะนี่เข้าสู่ปีที่ห้า แล้ว นะ ก็บรรทุกได้ดีคลัตช์ยังคลัตช์เดิมนะโอ้โหแม่เจ้าโคตรพ่อโคตรแม่ทนทานกันเลยทีเดียวเชียว นะใครใช้ Toyota REVO นะปีไหน นะลองคอมเมนต์กันดูนะเปลี่ยนคลัตช์กี่รอบแล้วนะของเราเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนคลัตช์เลยนะ ค่อนข้างที่จะทนทานนะ หรือว่าเราใช้เป็นนะใช้รถเป็นหรือเปล่า นะใช้ก็โหดเหมือนกันนะหลังๆมาเนี่ยบรรทุกหินบรรทุกดินเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดค่อนข้างที่จะเกินกำลัง ของมันอยู่เหมือนกันนะเครื่อง สองจุดแปด ที่ว่าแรงเนี่ยมาแพ้กับ หินพุกดิน หินพุกดินพุกอะไรพวกนี้นะ โอ้โหมันหนักจริงๆหนักกว่าที่เราบรรทุกปาล์มค่อนข้างที่จะเยอะมากนะสามตันเกือบ บางบางเที่ยวนะสามตันเจ็ดสามตันแปดนะเฉพาะน้ำหนักที่เราบรรทุกนะโอ้โหมันมันหนักชิบหาย นะมันใช้คำว่าหนักจริงๆนะเท่านี้ก็เพียงพอต่อการ ทำให้ยางแบบเสียหายแล้วนะไม่ต้องเยอะกว่านี้นะ นะ เราก็ได้อัปเดตหน้าจอเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะตัว สองพันยี่สิบ ก็จะได้หน้าจอ เอ่อแปดนิ้วนะกูไม่มีอะไรพูดแล้วไงวันนี้ หน้าจอ แปด นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay ตรงนี้ Android Android Auto อยู่ตรงนี้นะนี่ เสียบสายตรงนี้นะครับ ก็มีคนสอบถามมันเข้ามาว่า ตัวใหม่มันไม่สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วใช่ไหมพี่ ก็จริงนะสำหรับตัวเตี้ยทั้งหมดนะรู้สึกว่าทั้งหมด แต่ถ้าเขาอัปเดตยังไงก็ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง อีกทีนึงนะแต่ว่าตัวยกสูงขับเคลื่อนสี่ล้อ ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะได้หน้าจอแบบนี้อยู่ นะแต่ต้องบอกกันก่อนนะว่ารถเราเนี่ยสองพัน เอ่อสิบแปดนะแปลงหน้า Rocco สองพันยี่สิบนะรู้สึกว่าหน้า Rocco แบบนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะ สองพันยี่สิบแหละตัว Rocco แรกๆอ่ะไม่ไม่ใช่ Rocco ตัว ตัวที่สองนะ ไม่ใช่ เขาเรียกว่า Rocco ตัวที่สองสินะเพราะว่าไอ้ Rocco เนี่ยมันเพิ่งเปิดตัวประมาณ ปีตัว Minor Change ครั้งที่สองของ Toyota นะมัน Minor Change เยอะนะเยอะเยอะซะเหลือเกินเยอะจนจำไม่ได้แล้ว นะเพราะ Toyota REVO นี่เราพูดคุยกันในรถกันก่อนนะ Toyota REVO เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบห้า นะครับแล้ว
ถ่ายคลิปเหรอ
ปี สองพันสิบห้า แล้วก็
ว้ายสุดยอด
มันเพิ่ง minor change ประมาณตัวตัวของเพื่อนผมเนี่ย minor change ประมาณ สองพันสิบแปด หรือเปล่า
ขี้โม้นะครับอุ้ยสวยมากเลยนะคันนี้
สิบหกสิบแปดหรือเปล่าไอตัวที่หน้าหน้าหล่อๆนิดนึงนะตัวที่
เจ้าของหรือว่ายังไงเจ้าของรถเหรอ หน้ารอรอ
เจ้าของรถมันก็หล่ออยู่แล้วไอ้ยาลอยลามวันนี้ลอยลาม
อ๋อเหรอ อยากจะอ้วก
นะผมไม่แน่ใจนะแต่ตัว สองพันยี่สิบ เนี่ยที่เป็นเอ่อ ไอ อาร์ นะ ไอ อาร์ นะ
ไม่ใช่ไออาร์คุณน้องกับ
ไออาร์ไออาร์อะไรสักอย่างเนี่ยสองพันยี่สิบขึ้นมา นี่ก็คือตัว Minor Change ครั้งที่สามนะ หน้าหมูเถือนเอาง่ายๆมันมีหน้า Rocco แล้วก็หน้าหมูเถือน Rocco สองนะใช้ว่า Rocco สองแล้วกัน Rocco แรกเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่ง
หมูอะไรนะ
หมูเถือน อ่านี่ก็เราเป็น Rocco ที่สองนะครับ รู้หมดเลยนะประวัติการเปิดตัวรถนะแต่ว่าจำปีไม่ได้
ไม่ปากแดงยังอ่ะ ไปทารูดมาเบานี่ในกล้องโคตรแดงอ่ะปะ
ไม่ได้ทานะมีครีมเกลืมอะไรก็ไม่ได้ทาหน้าหน้าค่อนข้างมองคล้ำนะ
หน้าเขากังเจียนนะคะทุกคน
เออนะ ก็นี่เราเลือกหน้านี้มาใส่นะเพราะว่าเท่ดีนะตอนแรกที่แปลงหน้าเนี่ยเขา ที่ติดต่อร้านไปก็ว่าเออเอาหน้าหน้าตัว ตัว Rocco ที่สองหรือเปล่าไอ้ Rocco ที่หนึ่งนะกูไปสองอีกแล้ว ตัวตัวที่แบบ อะไรวะไม่ใช่หน้าหมูเถื่อนนะขอหน้าหมูเถื่อนก็แล้วกัน นะตัวนั้นแหละแต่เราไม่เอานะครับ เราเอาหน้า Rocco นี้นะมันเท่นะ Rocco ตัวนี้โคตรพ่อโคตรแม่เท่แล้วก็ดุดันไม่เกรงใจฟอร์ดเหมือนกันนะตัวนี้แบบ ชอบนะหน้านี้โคตรเท่ ก็เลยเลือกหน้านี้มาในราคาย่อมเยานะ สนใจแปลงหน้าเนี่ยก็ไปหาดูก็ได้ใน Facebook ในร้านทั่วไปนะเจ้าของแท้ของเตรียมของแท้ซ่อมอะไรก็แล้วแต่เติ้ลนะ นะแต่หน้านี้โคตรเท่นะโคตรลงตัวนะแม้ว่าจะไม่ได้ใส่ไฟหน้าตัวท็อปก็ตามนะไฟหน้านี้ก็เท่แล้วนะรถใช้งานเพียงพอต่อการทำงาน
มึงถอดอันนี้มาใส่อันนี้อ่ะ
เท่ซะเหลือเกินนะ
ที่ใส่กล้องอ่ะ เออยังดีไว้นู่นนู่นเท่านั้นพังเลย
นี่มันดูแข็งแรงดีนะขาตั้งกล้องยูเรซิสนะนี่โฆษณาให้เขาเลย
เออ อย่าเลย
นะขาจับ
ไม่ต้องพูด
แล้วก็ ไอตัวจับแล้วก็ตัวตัว
ไม่ต้องพูด
คีบโทรศัพท์เนี่ยของยูเรซิสไฟก็ของยูเรซิสเลยกูอ่านออกออกอ่านถูกหรือเปล่า นะใช้ดีนะยี่ห้อนี้นะมึงต้องเข้าคุยแล้ว
แต่ข้าวมันไก่น่ากินมากเลย
นะเริ่มหิวข้าวแล้วนี่ก็การขนดินของผมเนี่ยถ้าระยะทางมันประมาณนี้เนี่ย
ก็หกร้อย
ครึ่งวันแรกร้อยกว่าโลเนี่ยก็ได้ประมาณ maximum สูงสุดก็ห้าเที่ยว
ร้อยบาทโลเลย
เออนี่เก้าสิบสามกิโล
โอ้ยชะ
เข้าบ้านก็น่าจะเก้าสิบกว่าโลอ่ะ ช่วงเช้านะออกแต่เช้าเนี่ยได้ประมาณห้าอย่างมาก
วันนี้ไม่เช้านะวันนี้ไม่เช้าจริงๆน่าจะหกรถอะ
อย่างมากหกนะครับ เออนี่สายแล้วเออ
วันนี้เข้าสายแล้ว
ห้าเที่ยวนะครับคุณคิดดูถ้าคุณคิดเที่ยวละหกเจ็ดร้อยได้กี่บาทแล้วนะแต่นี่เรา
แต่ว่าค่าเสื่อมเนาะทุกคน
ค่าเสื่อมนะ
ค่าทำมันก็แสนกว่าแล้วแล้วค่าเสื่อมอีก
ก็อย่าไปตัดราคากันเยอะนะสำหรับใครที่เออวิ่งวิ่งจ้างนะผมผมไม่ได้วิ่งจ้างแต่ก็วิ่งเหมือนกันแหละถ้าใครสนใจติดต่องานเนี่ยก็ลอง ลอง ไอ ดี ไลน์ใต้คลิป
แต่ของเราราคาไม่เกี่ยวนะทุกคน
ราคาไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด
ถ้าไม่ถูกใจคือไม่ทำนะ ถ้าไม่ถูกใจเจ้าของไม่ทำคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่ใช่
อ่า นะก็อย่าไปตัดราคากันเยอะบางคนเนี่ยตัดราคาเนี่ยสมมุติว่าผมวิ่งอยู่หกร้อยเนี่ยเขาไปตัดเอ้ยเอาของผมดีกว่าห้าร้อย นะมันก็ก็เรื่องของมึงไงเพราะกูไม่ได้แข่งกับใคร
ไม่สนใจอยู่แล้ว
นะไม่สนใจนะแต่ว่าไอ้พวกที่เขาทำแบบเป็นอาชีพจริงจังเนี่ยก็ต้องต้องดูนิดนึง
ก็ระวังโดนยิงนะทุกคน
เอออย่าอย่าไปนั่นมันมากนะเพราะว่าต้นทุนมันสูงนะยางก็แพง
อย่าหยาบนะ
นะถ่ายน้ำมันเครื่องอีกอัด
เปิดไฟเลี้ยวค่ะรถตามหลัง
อัดเออจระบงจระบีได้อีกนะไอ้รถพวกนี้นะมันเสื่อมสภาพมันค่อนข้างที่จะไว กว่า
ว่าทำไมมันเมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกว่ามีคนมีตากล้องถ่าย
รถ ทั่วไป
YouTube อะไรไม่รู้ถ่ายถ่ายถ่ายคลิปว่าอย่าพูดดังว่าลูกกูใครสักทีเอาไข่นี่นี่เอง
ใครอะ
ไข่มึงนั่นแหละ
มึงพูดไปเรื่อยใช่ไหมเนี่ย
จริงเมื่อกี้มีคนบอกไอ้แม่ค้าอยู่ที่งอนข้ามตรงนั้นเขาบอกว่าเขาเรียกว่านู่นนู่วะไหนรถเขาถ่ายคลิปวะ
ไอ้ยาอร่อยลาวันนั้นนะนี่กูจะดังแล้วมึงเนี่ย
ทีนี้เขาลงมาถ่ายคลิปแต่เดียววะ กูก็ไม่ได้อะไรหรอก
ดังกูจะดังแล้วเนี่ยหมื่นกว่า
ทีนี้ว่าคำชะโนดบ้านเราอะไรของเขา
อะไรคำชะโนดเลย
ไม่รู้เขาคุยอะไรกันเมื่อกี้ของเขาดูฮาใช่ไหม
อ๋อ อันนี้เราใกล้จะถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวมึงลงไปยืนบนนู้นนะหรือว่ามึงจะขับขับได้ไหม
ครับเวลาถอยได้
ขับขับไม่ได้
ถอยได้มึงขับขึ้นมาบนก่อนเลยกูถอยให้
ไม่แล้วกูจะถ่ายตอนที่จะก่อนขึ้นอะไร
ได้เดี๋ยวเข้าโฟโล่ให้ขับได้
ได้ได้ได้ นะครับเนี่ยนี่ขับไปได้
ขับได้
มันรถมันค่อนข้างจะหนักนะนี่หนักนะสามตันกว่านะคุณผู้ชม
เลี้ยงคลัดไหมเมื่อกี้
นะ
ตอนนั้นเลี้ยงคลัดไหม
ตอนออกตัวก็เลี้ยงคลัตช์ช่วยหน่อย แต่ว่ารถเราเนี่ยโคตรทนนะนี่ แปดหมื่นกิโลแล้วยังไม่เปลี่ยนคลัตช์นะ
เราใช้โฟโลส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยเลี้ยงคลัด
เออ อืม
ขี้เกียจเลี้ยงคลัด
ใช้ full slow นะ
แต่ถ้าอยู่ในมือคนอื่นน่าต้องเปลี่ยนนั่นแหละ
ใช่ครับเราต้องรู้จักการใช้รถนะแม่งซื้อโฟวินไม่ใช่โฟวินมึงซื้อทำไม <laughs> ซื้อเพื่อนะพูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่น
บางคนขี้ขี้เกียจเข้าบางคนขี้เกียจเข้าโฟวิว
บางคนขี้เกียจเข้านะยุ่งยากไฟฟ้ามันก็ไม่ได้ยากอะไร ดีดู
แก๊กแก๊กแก๊กเองบางคนไม่บางคน
บิดปึ๊บเอาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวทำงานเดี๋ยวใช้ใช้งานให้ดูดูดูตรงนี้นะว่าเนี่ยพอเราจะถึงหน้างานแล้วเราทำไงดี
อยากเร็วบ้างช้าบ้าง
หน้าบางคนแม่งแบบ
แบบแบบอย่างอย่างชิวอะ
เออหยาบหยาบต้องพูดพุ่งเข้าไปเลยนะแม่งมีโฟวินไม่ใช้พุ่งอย่างเดียวใช้ สอง เอช ก็ขึ้นไปได้เลย มึงจะทำให้รถแบบเสียหายเพื่อนะผมไม่เข้าใจ
บางคนอย่างชิวอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังถ่ายหน้าคนก่อน
เอาเอาเอา
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะครับโชเฟอร์โชเฟอร์ตากล้องจำเป็นนะ
แบบนี้ เอา
ไอ้คือแบบ
เมื่อไหร่เจ้าของช่องจะโกนหนวดสักทีเนี่ย
ใกล้แล้ว
เกลียดมากเลยทุกคนหนวดนี่ไม่ชอบเลย
ใกล้จะ นี่กำลังหาตังค์ซื้อมีดโกนอยู่เนี่ย
มีแฟนใครเป็นมั่งอะไม่ชอบหนวดเหมือนฉันฉันไม่ชอบหนวดเลยนะ
แฟนใครโทรมาอะไรของมึง
โคตรเกลียดหนวดมันเลย
นี่ใกล้จะถึงงานงานแล้วนะเดี๋ยวมาดูกัน ว่าการใช้งานรถโฟวินดัมเนี่ยใช้ยังไง
จอทีเมอร์เลยนะเดี๋ยวฉันทำ
บางคนก็ไม่รู้มันก็สึกหรอนะมันก็รถคุณนะไม่ใช่รถผมแต่เราแนะนำการใช้งานแบบนี้มันถูกวิธีเอ้านี่ใกล้จะถึงหน้างานแล้วเอ้านี่เราเข้าโฟไฮไว้ก่อนนะเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าไม่ต้องเหยียบก็ได้นะ นี่เห็นไหมมันจะกระพริบกระพริบ นี่ก็ ไปถึงหน้างานแล้วนะแล้วก็ดูซ้ายดูขวามีรถหรือเปล่า
จอดเลย ไปไฟเฉียงก่อนนะถ้าจอดรอ
เปิดไฟขอทางไว้ก่อน นะครับ แม่งกูไม่ได้เอาหมวกมาด้วย
ลงกองไหน เดี๋ยวมึงไปชี้เลย
นั่นน่ะแถวแถวแถวนั่นน่ะ
กลางกลางน้องนั่นนะกลางกลางระวังน้องอูดเลยนะมาเลย
เอานี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเข้า full slow แล้วเดี๋ยวก็ลากขึ้นไป
ไป ลง ดูรถด้วย
นิดใจเล็กๆน้อยๆนะไม่เยอะ โอ้โหหน้ายุบเหมือนกันนะหน้ายกเหมือนกันล้อแบนตะไลตะแต่กันเลยทีเดียวเชียว ไอ้หมวกไม่ได้มาร้อนนะ ได้ห้ารถวันนี้ นี่ ห้ารถนะ หนูคนเกี่ยวฟาร์มเรา ถอยถอยถอยข้างตรงกลางก็ได้ คนเกี่ยวฟาร์มเราเพิ่งมานะ ใช้สโลว์ดีสุดนะถ้าถอยแบบนี้ใช้โหมดธรรมดาถอยไม่ไปเลยมันหนักมากนี่ รีโวต้องเลี้ยงคลัตช์นั่นนี่ ถ้าไม่เลี้ยงเนี่ยนี่ มันหนักจริงๆนะ อีก อีก ได้ ขนาดเปลี่ยนโช้คแล้วเนี่ย นี่ หนักจริงนะรอบนี้ ปั๊มไฮดรอลิกร้องอ่ะคุณคิดดู เดี๋ยวก่อนโยมที่ก่อน โอเค ไอ้ยา ในผู้หญิงขับนะเนี่ยไม่ใช่ผมขับ ก็คือแบบ ทำไมเวลาไม่เดินเลย โอ้ร้อนว่ะ เนี่ยมันต้องเดินหน้าไปนิดนึงเห็นไหมดินค้างอยู่โชเฟอร์ไม่ค่อยเป็นเลย โอเค นะคลิปนี้คร่าวๆว่านี่กันเป็นแนวทางร้อนซะเหลือเกิน รีบๆบุร้อน สงสัยพี่บ่าวเราเข้าแปลงนอกมาแล้ว
จริงเหรอ
เออนัวแกมานะ
ขี่รถอะไรมา
มึงต้องเดินหน้านิดนึงเพราะว่าหินมันไปกองที่ป้ายทะเบียนแล้วเห็นไหม
กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วเมื่อกี้มึงบอกอย่าเดิน
นี่ห้ากองนะวันนี้
ปิดจ็อบนะวันนี้พอแล้วขี้เกียจแล้ว
แล้วก็ปลดโฟโลเอาปลดยังไง จอดอยู่กับที่เหยียบคลัตช์ปลดเกียร์ว่าง หรือว่าเหยียบคลัตช์ไม่ต้องปลดก็ได้นี่แล้วอันนี้ก็เดินหน้าไปก่อนไม่ต้อง
ไม่ต้องไปเกี่ยวว่างก็ได้ สอนฤาษีอะเนาะ
นะโอเคนะก็คลิปดีประมาณนี้แล้วกัน นะก็รถเรามันแรงอยู่แล้วนะนี่ห้าปีก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็
อยู่ร้อยปีเนาะ
ไม่มี สวัสดีครับผม
อะไรไปน้องกินเลย
ร้อนซะเหลือเกินอากาศช่วงนี้